สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนานาสตอรี่นะคะ ไม่ได้ลงคลิปนานหลายวันแล้วนะคะ มัวแต่ยุ่งๆนะคะ แล้วก็ทำคลิปอีกช่องหนึ่งนะคะ ช่องชุตินัน Channel ไงฝากไปติดตามช่องชุตินัน Channel ด้วยนะคะ วันนี้มาดูข้าวค่ะทุกคน แดดแรงมากค่ะ ท้องฟ้าใสแจ๋วมองเห็นภูเขาเลย จากตรงนี้ไปถึงภูเขาตรงนู้นนะคะ ทุกคนประมาณ 30 กิโลได้นะคะ เป็นเทือกเขาพนมดงรักนะคะ กั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา เป็นแนวเขาทอดยาวตั้งแต่ จังหวัดศรีสะเกษไปจนถึงจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ อันนี้มอไซค์ของเรานะคะ จอดตากแดดไว้ ไม่มีร่มค่ะ เพราะทางเพิ่งทำใหม่เนาะไม่ได้เอาต้นไม้มาปลูกเป็นร่มให้เขา มาดูข้าวค่ะ ข้าวหลังจากใส่ปุ๋ยก็เริ่มสวยเริ่มเขียวแล้วนะคะ ต้นโตแล้ว บรรยากาศสดใสมาก ไม่มีลมเลยจ้า ร้อนสุดๆ อากาศร้อนสุดๆค่ะทุกคน นู่น พ่อบ้านแอดมินนะคะ ไปเกี่ยวใบข้าวนะคะ ตรงนู้น เดี๋ยวจะซูมให้ดู นู่นนะคะ ว่าตรงนั้นข้าวเป็นเชื้อรานะคะ ทุกคนต้องเกี่ยวใบออก เราไม่ได้ฉีดยาเนาะเราทำ ไร้สารเคมีนะคะ ปีนี้เราไม่ฉีดยาเพราะว่าข้าวเราปลูกกินเองแล้วก็ขายบางส่วนนะคะ ทุกคน ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆเลยค่ะ แดดร้อนสุดๆ วันนี้ก็มาดูข้าวนะคะ มาเดินดูสำรวจนะคะว่ามีแปลงไหนเป็นเชื้อราไหม เป็นโรคใบไหม้ไหม คือส่วนมากนะคะ เป็นแล้วเราตัดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ทุกคน ตัดไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วที่ใบเขาขึ้นมาอีก ก็เป็นใหม่อีกนะคะ แต่แปลงนี้ไม่เป็นนะคะ ปีนี้เชื้อราระบาดหนักนะ เพราะว่าอีสานตอนล่างนะคะ อีสานใต้ ปีนี้แล้งนะคะ ฝนน้อย แทบไม่มีน้ำเลยนะคะ อาทิตย์หนึ่งจะตกครั้งหนึ่ง บางที2 อาทิตย์ตกวันหนึ่ง แล้วฝนก็ตกน้อย น้ำเขื่อนก็ไม่มีปล่อยมาเลยนะคะ ปีนี้ ปีนี้ฝนน้อยจะว่าแล้งก็ไม่ใช่เนาะเขาก็มีฝนอยู่แต่ฝนน้อย ตกอาทิตย์ละวันอย่างเงี้ย ฝนน้อยแบบที่ว่าต้องทำฝนเทียมนะคะ เหมือนอาทิตย์ก่อนตกวันหนึ่งแบบแรงเลยก็ได้ฝนเทียมช่วยนะคะ เมฆเยอะทีนี้ทางหลวงเขาก็ทำฝนเทียมให้นะคะ ช่วยบรรเทาภัยแล้งนะคะ ภาคเหนือน้ำท่วม อีสานตอนบนก็ท่วม อีสานใต้แล้ง ฝนตกไม่ทั่วฟ้าเลยนะคะ อาจจะเกิดจากภาวะโลกร้อนนะคะ แอดมินเรามาแล้ว เดินมาแล้ว <laughs> ย้อนแสงมาเลย ค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Nana Story ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะไปเดินดูข้าวต่อก่อนนะคะ ว่ามีตรงไหนเป็นเชื้อราไหม ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ